สวัสดีครับผมโน๊ต บี พี อยู่กับ part ที่สามวิถีนายพราน part ที่แล้วอ่ะเราโดนโกเลมตบตายใช่ไหมแล้วของมัน drop จากโกเลมอ่ะแทบจะไม่ได้เก็บมาสักชิ้นเดียวค่ากระสุนก็เลยเสียไปฟรีๆเดี๋ยวใน part นี้เราจะไปแก้แค้นจะแก้แค้นแทนแดดไอใครเคยดูนี่ไม่เด็กแล้วนะเรื่องอะไรแล้วจำไม่ได้ฉันจะกลับมาล้างแค้น กด skill ยิง burst boost damage คราวที่แล้วฉันพลาดไปนิดเดียวโดนตัวอะไรไม่รู้ตัวเล็กๆมันลุมแล้วยิงไม่โดน พอยิงไม่โดนกระสุนมันก็ไม่พุ่งไปข้างหน้า โกเลมมันก็เลยมันลุมทุบ แล้วก็ตาย เห็นไอ้คริสตัลสีฟ้าๆข้างหลังนี่ไหมผมว่ามันน่าจะขุดได้นะมันมีวิบวับวิบวับเนี่ยใช่ไหม ผมถือจอบอยู่นะเราจะลองขุดดูนะ ได้จริงๆด้วยมันก็จะได้แร่ผลึกไอ้เม็ดสีฟ้าๆเนี่ยผลึกคริสตัลอะไรสักอย่างกับแร่ผลึกไอ้ skill เนี่ยที่มันเป็น skill reload อะต้องถือปืนก่อนนะเมื่อกี้ผมกดไปตอนถือจอบอะ กระสุนมีเท่าเดิมมันไม่เพิ่มให้ต้องถืออาวุธปืนหรือหน้าไม้มันถึงจะเพิ่มลูกกระสุนให้พอกระสุนใกล้จะหมดละผมจะเดินเก็บของละ เต็มเร็วมากมันเป็นหินมันเป็นแร่มันหนักต้องขยายกระเป๋าเพิ่มแล้วล่ะต้องรอวันที่สามสิบ วันนี้วันที่ยี่สิบหกใช่ไหมรอสามสิบอบังมาซื้อเป้แดงที่อบังดูดิเหลือตั้งเยอะ เสียดายผลึกคริสตัลนี่ขายแพงก้อนละสองเก้าเก้า ร้อยสิบเก้าก้อนก็สามหมื่นกว่าก็ได้ค่ากระสุนคืนอยู่นะอัญมณีแดงเพลิงนี่ก็แพงยี่สิบเจ็ดก้อน หนึ่งหมื่นแปดร้อย ทองคำเจ็ดก้อน หกพัน หกพันเก้า แร่ผลึกนี่ก็แพงอยู่ แต่เมื่อกี้ห้าหมื่นใช่ไหมห้าหมื่นกว่า เป็นแสนสองหมื่นห้าพันกว่าก็โอเคถ้ากระเป๋าไม่เต็มซะก่อนนะได้เยอะกว่านี้บอกตรงเสียดายมากตอนที่กด reload ไปเมื่อกี้ก็ได้กระสุนลูกซองมาสามสิบนัดนี่ไหนลองใหม่สิกดจอบใช่ไหม ไรเฟิลมีสามสิบสามลูกซองมีสามสิบใช่ไหม กดปุ๊บ อ่ะ ไม่สามารถทำได้ในจุดนี้ ไปนอนที่บ้านดีกว่า ให้ถึงวันที่ สามสิบ แล้วขยายกระเป๋า เดินลัดหญ้ามันจะเดินช้า ให้กระโดดเอา นอนแล้วนะครับ มันกดนอนต่อไม่ได้เหรอ ผมจะลองกลับเข้าไปใหม่ เย่ นอนได้แล้ว ออกบ้านแล้วกลับเข้ามาใหม่ถึงจะนอนต่อได้ สามสิบแล้ว แล้วก็ไปที่ถนนสายเปลี่ยว จะเจอกับอบัง อบังมันเป็นพ่อค้าเร่ มันจะมาเดือนละสามครั้ง บาเรตแต่งแล้วไหมล่ะ แปดแสน หมวกร่มนี่จะกันฝนได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ เวลาฝนตกตัวเราจะไม่ติดพิษ เป้แดง ซื้อเลย ร่มก็ซื้อไว้ ซื้อเผื่อฝนตก เปลี่ยนกระเป๋า จากพันหนึ่งกลายเป็นเท่าไหร่ สองพัน หมวกยังไม่มีใส่ก็ใส่หมวกร่มไปก่อนแล้วกัน เพิ่มป้องกันห้า ความเร็วโจมตีเพิ่มสามสิบ อ่ะ เดี๋ยวลองใหม่ถือจอบนะ แล้วกด skill reload ปึ้ง เพิ่มไหม จำไม่ได้อ่ะ เดี๋ยวไปดูในตัดต่อแล้วกัน มาเอาใหม่ ถือจอบอยู่ใช่ไหม กระสุนไรเฟิลมีห้าร้อยใช่ไหม ลูกซองมีสามสิบ แล้วถ้าถือจอบแล้วกด skill เนี่ย กระสุนมันจะเพิ่มขึ้นให้ไหม เพราะว่า skill มันบอกว่าถ้าถือธนูก็จะได้ลูกธนู ถ้าถือปืนก็จะได้กระสุน ปั้ง เอ้า ลูกซองเพิ่มปะ ก็เพิ่งนับไปเมื่อกี้อ่ะ ทำไมไม่จำอ่ะ แต่กระสุนไรเฟิลอ่ะไม่เพิ่มแน่ๆ ลูกซองตะกี้มันมีสามสิบใช่ไหม กระสุนใกล้จะหมดละ เมื่อกี้มีเท่าไหร่ ห้าร้อยกว่านัด ผมว่าก็น่าจะเต็มเหมือนเดิม เพราะว่ามันหนักมาก หินพวกแร่พวก พวกแร่อะไรพวกเนี้ยมันหนัก ชุม เฮ้ย ไม่เต็ม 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 ได้อยู่ ได้อยู่ ได้อีกนิดนึง เย้ย มันเกิดตรงนี้ เหลือกระสุนสิบนัด มีลูกซอง มีลูกซอง <laughs> ลูกซองเหลืออีกยี่สิบเก้านัด ดูสิ จากเงินเจ็ดหมื่น ขายของจะเพิ่มมาได้เท่าไหร่ อุ้ย แค่ผลึกคริสตัลนี่ก็รวยเละแล้วเนี่ย ทองคำได้มาสิบห้าก้อน อัญมณีแดงเพลิง เก้าสิบแปด ก้อน จาก เจ็ดหมื่น กลายเป็น สองแสนสอง ก็ไม่ธรรมดา ได้มา หกสิบเก้า แต้ม กี่เวลเนี่ย อัพอะไรดี อัพ strength ให้ถึงร้อยก่อนแล้วกัน จะได้ใส่ชุดเกราะ แล้วนอกนั้นก็ลงความว่องไวหมดเลย <laughs> ดูสิมันจะยิงเร็วได้กว่านี้ไหม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ